ครับก็ตอนนี้เพิ่งประกาศในในวันสนั่นจอไปครับว่าเรากำลังจะมีผลงานซีรีส์ในปีหน้านะครับผมแล้วก็เอ่อประกาศในปีที่ในปีนี้ไปแล้วว่าปีหน้าเราก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับผมแล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ตลอดทั้งปีเลยครับ
ใช่ครับ
เออก็คือปีหน้าได้เห็นหน้าเราเต็มๆสองคนเลย
ใช่ได้เห็นหน้าพวกเราสองคนเต็มๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
ครับ
เอออย่างโปรเจกต์เพลงอะครับยังจะทำกันอยู่ไหม
อ่าเรามีซีรีส์แล้วเนาะยังไงเพลง
แน่นอนครับ เพลงน่าจะยังไม่ทิ้งแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องทำเพลงควบคู่ไปด้วยกับการทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ครับ
อืม ครับผม
ออฟโรดนะคะมีเพลงไหมครับปีนี้
ก็ก็เหมือนกันเลยครับ เพราะว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยกัน แต่ว่าเพลงที่ปล่อยเป็น first solo single ของพวกเราก็สามารถไปฟังกันได้ อย่างเช่นพี่ต้าห์อู๋ก็เป็นเพลงเป็นไรไหมนะครับผมส่วนเพลงของผมเองก็คือเพลงง่ายๆนะครับ
เออ
ไปฟังกันได้ใน YouTube วันสามสิบเอ็ดนะครับ
เออนึกว่าจะลองแก้กันเป็นได้ไหมเป็นไรไหมนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม
เอาไว้ถามตัวเองครับว่าเราเป็นอะไรไหม
เอาไว้ถาม จริง
เออเออ
ครับ
แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงฮะงานโฟกัส
ชีวิต โฟ
งานยังไงบ้าง
อ๋อโฟกัสงานเราก็ค่อนข้างทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นโฟกัสในเรื่องของการไปแฟนมีตในต่างประเทศล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเก๊ามารู้สึกว่าเราเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่ามีการตอบรับจากแฟนๆชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนไทยที่ตามไปถึงที่นู่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบการตอบการตอบรับเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยครับ
มีมีแฟนคลับต่างประเทศไหมตอนนี้
ครับมีครับ
มีครับมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่ม่เห็นแล้วว่าแบบมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับชาวจีน
เริ่มต้นใช
มีแฟนคลับชาวแบบมีละตินมีบราซิล
อ่า อืม
มีเมียนมามีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับมีลาวเราก็
ใช่ฟิลิปปินส์
เราก็รู้สึกว่าหูเรา มีคนรู้จักอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นก็หวังคาดหวังว่าในในที่เรามีแฟนคลับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าเราก็คงจะทำแบบว่าเสิร์ฟแฟนคลับให้เผื่อเขามีความสุขแล้วมันจะมีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ ครับ อ่าใช่ครับ
ด้วยการไปเรียนภาษาเลยห้าสิบภาษา
นี่เขา
ไอ้ผม
ทัวร์
พูดได้อยู่แล้วภาษาจีน
นี่อะอย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่นสีเหลือง
อ่าแน่น สีเหลือง
Yellow
เ
เออ
แต่ผมพูดได้ผมพูดได้จริง
ออ พูดได้อยู่แล้ว
ๆมีใจอยากจะแบบว่าเรียนแบบว่าฝั่งละตินสเปนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
อืม
แต่ว่าไม่มีเวลาว่างครับ
โอล่าเหรอ
เออแต่ไม่เป็นไรเขาเป็นนักร้องเขาสามารถแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วก็เขาสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย
นั่นแหละฮะ
เราคือไม่มีอะไรเลยเหรอเราให้เขาหมดเลยเหรอ
ไม่เราก็พยายามเราก็ถูๆไถๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆครับ
อ่า เออ
อ่ะออฟโรดพี่ถามหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบเออพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทักไปในแชทนะบอกว่าเออวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้วครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้ครับ
โอ้ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆ ช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
อืม ครับ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้าง แต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อ เรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
เหมือนทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่ง mini heart ให้ป๊า
อืม
อ่ามันเลยมันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดีแค่นั้นเอง
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะวางแผนไว้เรื่องการเกษียณของพ่อพอสมควรที่จะต้องตั้งใจดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆเออ
หลายคนเราก็
ปุ๊บปับไปเหมือนกัน
ครับมันป๊าก็ทำงานมาห้าสิบปีอ่ะพี่มันเขาก็คงเหนื่อยแล้วก็จริงๆวางแผนเอาไว้แหละมันก็ มันเป็นแผนของเราซึ่งมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าไปหรือเร็วไปก็อยากให้ป๊าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าชิงไปพักผ่อนก่อนซะแล้ว <laughs> ก็มันก็แอบเสียดายตรงนี้มันก็เป็นมุมที่เราเสียดายเพราะว่าเราอยาก
อืม
อืม
ทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของต้าห์อู๋เนาะเพราะช่วงที่มันเกิดเหตุหลายคนก็ตกใจไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยอยากฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับก็ครอบครัวของพวกเราตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตตอนวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับคนที่เรารักอ่ะถ้าเราได้บอกรักผมเป็นเครื่องหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราใช้ชีวิตกับความรักกับครอบครัวให้มากพออะสิ่งสุดท้ายมันจะจำได้ความทรงจำดีๆกับความสุขมันจะเหลือไว้แต่ความคิดถึงแล้วมันจะไม่เสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วมันหมดไป
ครับ อืม
วันนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
เข้มแข็งแล้วครับ
เพราะว่าในสิ่งที่ต้าห์อู๋เขียนว่าพ่อเราเป็นต้นแบบในการที่เราเป็นศิลปินนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะหลายคนอ่านเรื่องของเราที่เราเขียนในทวิตเตอร์มันรู้สึกว่าอ้าวพ่อเราคืออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับผมดีใจมากที่ได้เห็นซองเอกสารจากกรมศิลปวัฒนธรรมที่ส่งมาให้ป้อให้ป๊าผมเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติด้านสาขาศิลปะพื้นบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับของปีหกหก ดีใจเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยป๊าเป็นคนที่เก่งมากคือไม่สงสัยเลยว่า ว่าแบบเออทำไมเราเราถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป๊าเองก็ทั้งเล่นดนตรีจีนเป็นทุกอย่างร้องงิ้วได้รู้เรื่องงิ้วแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างดีใจและภูมิใจมากมันยิ่งมันยิ่งภูมิใจสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาส่งมาตอนที่ป๊ายังอยู่หรือป๊าเสีย
อ่าพ่อยังอยู่
ส่งมาตอนที่ป๊ายังอยู่ครับแต่ว่าป๊าก็ไม่ได้ส่งเอกสารเพราะว่าป๊าเนี่ยจะทำงานอยู่ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่ได้
แล้วป๊าแล้วป๊ารู้ไหมครับว่าป๊าได้ตรงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป๊ารู้ไหมและแอบไม่บอกหรือไปเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เออเขาเขาแบบเขาเหมือนผมแหละเขาจะแบบเอ้ยตลกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอความเป็นลูกเรารู้อย่างนี้ว่าป๊าเราแบบ
ไม่เคยเป็นแบบ
เออเรามันมันปลื้มปะมันปลื้มตามยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องเป็นคนที่เก่งให้ได้เท่าเขาจริงๆในเรื่องของที่เราชอบพอป๊าก็รักและอยู่กับมันจนเขาเป็นตัวจริงในด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นต้นแบบเหมือนกันที่จะทำให้เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้อย่างเงี้ยครับ